เรียกได้ว่าเป็นความสุขแบบเซอร์ไพรส์อีกงานนะครับ แต่น่าเสียดายนะครับ งานนี้ เอฟ ซี แฟนคลับไม่ได้เข้าชมด้วยตนเองนะครับ ในงานปิดที่นครปฐมที่ผ่านมานะครับ แต่แม่เดือนได้อัปเดตภาพล่าสุดให้คุณผู้ชมได้ชมกัน และงานนี้สองหนุ่มหล่อกับอีกหนึ่งสาวสวย น้องแก้ม น้องซัน น้องลีโอ ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพความน่ารัก แค่นี้ก็ชื่นใจ ได้เห็นความน่ารักสดใส ของศิลปินที่ตนเองรัก มีความสุขกับงานที่ตนเองชอบ และเป็นงานปิดที่สนุกมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และ เอฟ ซี แฟนคลับชอบมากที่ได้เห็น เป็นการแท็กทีมที่ลงตัวมากเลยทีเดียวนะครับ และทั้งสามคนทำโชว์ออกมาได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม โดยเฉพาะน้องแก้มก็ถือว่าเป็นเวทีที่สองในการโชว์ศักยภาพในการร้องเพลงสดๆ บนเวทีการแสดงสดนะครับ ได้สมศักดิ์ศรีดีกรีแชมป์หนึ่งร้อยสาม สมัย และต้องชื่นชมน้องลีโอ และน้องซัน ซึ่งมีประสบการณ์บนเวทีการแสดงสด ช่วยกันโชว์ได้อย่างลงตัวนะครับ และสมบูรณ์แบบ และชอบโมเมนต์แบบนี้มากๆเลยทีเดียวนะครับ จากความคิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคน และนี่ก็คือภาพจากงานปิดล่าสุดที่นครปฐมนะครับ ที่รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่ฉับไวทุกวันติดตามได้ที่ NSP 198 ขอบคุณทุกกำลังใจในการติดตามรับชม สวัสดีครับ